ตอนนี้พอมีเรื่องของพระราชบัญญัติฉบับนี้นอกเหนือจากบัตรที่จะเดินทางได้ทุกโหมดการเดินทางแล้วจะมีการกำหนดในเรื่องของค่าแรกเข้าด้วยนั่นหมายความว่าถ้าประชาชน เดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS และจะต้องไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินอย่างเนี้ยเขาก็ไม่ต้องเสียค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนกัน ก็คิดว่าพรบฉบับนี้แหละครับ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ระบบตั๋วร่วมได้เกิดสักทีเพราะฉะนั้นผลประโยชน์โดยตรงจะอยู่กับพี่น้องประชาชนก็ขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมในการที่จะมีการโหวตในครั้งนี้ในชั้นหลักการและเหตุผลด้วยครับอนุชาบุรพชัยศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติจากกรุงเทพมหานครครับ วันนี้สภาผู้แทนราษฎรเรากำลังพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระเบียบ เรื่องของระบบตั๋วร่วมนะครับช่วงประมาณปลายปี 2564 ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้แต่งตั้งให้ผมเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหารนโยบายนายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีให้เป็นรูปธรรมให้เร็วโดยที่สุด หนึ่งในนโยบายของอดีตท่านนายกรัฐมนตรีก็คือเรื่องของการบริหารจัดการทำอย่างไรใน การ ขนส่งคมนาคมเนี่ยให้มีระบบตั๋วร่วมในตอนนั้นที่พูดคุยกันเนี่ย แนวคิดง่ายๆอย่างเดียวเลยครับก็คือทำอย่างไรที่จะมีบัตรใบเดียวเป็นตั๋วใบเดียวสามารถขึ้นระบบขนส่งได้ในทุกๆโหมดการเดินทางผมจึงเดินหน้าในตอนนั้นเนี่ยนะครับที่จะเจรจาพูดคุยกันกับหน่วยงานหลายหน่วยงานเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน รถไฟฟ้ามหานครรฟม.หรือว่าจะไปพูดคุยกับทางด้านรถไฟฟ้า BTS ซึ่งอยู่ในสังกัดของกทม.มีการไปพูดคุยกับรถไฟฟ้าใต้ดิน BEM นะครับแล้วก็สุดท้ายก็มีการไปพูดคุยกับสนข.ด้วยซ้ำไป แต่ต้องบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยเป็นแค่การขอความร่วมมือในการที่จะทำอย่างไรที่จะจัดตั้ง หน่วยงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้มีการทำระบบ system ที่เรียกว่าเป็นทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในการที่จะมีบัตรใบเดียวเดินทางได้ทั้งหมด แต่ก็ต้องบอกครับว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีผลบังคับใช้ในการที่จะให้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคเอกชนก็ดีหรือบางส่วนในส่วนของภาครัฐเองก็ดีสามารถที่จะดำเนินการได้ในช่วงนั้นมันจึงเป็นที่มาเลยนะครับของร่างพรบ การบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมฉบับนี้ พูดง่ายๆเลยก็คือว่า มันต้องมีการบังคับกันสักนิดหนึ่ง แน่นอนครับ ก่อนหน้านี้ทางฝ่ายของทางด้าน หน่วย ราชการเองหรือว่าฝ่ายรัฐบาลเองผู้ดูแลนโยบายพยายามที่จะขอความร่วมมือแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จนี่คือที่มาที่ไปของข้อดีของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือจากนี้ไปสนข.กระทรวงคมนาคมเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดมาตรฐานเทคโนโลยีของระบบตั๋วร่วมเอง ซึ่งจะเป็นมาตรฐานกลางเป็นมาตรฐานสากลตอนนี้พอมีเรื่องของพระราชบัญญัติฉบับนี้นอกเหนือจากบัตรที่จะเดินทางได้ทุกโหมดการเดินทางแล้วจะมีการกำหนดในเรื่องของค่าแรกเข้าด้วยนั่นหมายความว่าถ้าประชาชน เดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS และจะต้องไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินอย่างเนี้ยเขาก็ไม่ต้องเสียค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนกัน มันก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายไปโดยปริยาย สุดท้ายครับ การที่จะบังคับในครั้งนี้เนี่ยมันมีส่วนสำคัญก็คือว่า เดี๋ยวในส่วนของกระทรวงคมนาคมจะไป มีตราพระราชกฤษฎีกา โดยหากผู้ประกอบการที่ถูกบังคับ ภายใต้พระราชกฤษฎีกาที่จะออกไม่ปฏิบัตินะครับตามพรบตั๋วร่วมคือจะใช้ระบบไหนก็แล้วแต่ที่จะดำเนินการเนี่ยก็จะมีโทษทางอาญาด้วย